สวัสดีค่ะ เปรมค่ะ อยู่ที่มิตซูเตชอัมพรแยกบางแพราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะเป็นจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมรถ New Xpander สองพันยี่สิบสอง ของเรานะคะ ว่าเรานะคะแต่งเต็มอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ บอกเลยว่าสวยสะกดสะดุดทุกสายตาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีงบเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของและแต่งเต็มๆแบบนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะของเจ้ารถ New Xpander คันนี้เลยนะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เราปรับเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ เป็นแบบ Alphard นะคะ ที่เป็นพื้นดำนะคะ ตัดเส้นด้วยลายโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้สีแดงนะคะ ก็จะให้ดูสวยเด่นสะดุดตานะคะ มาพร้อมกับโลโก้บนฝากระโปรงนะคะ ที่เป็นอักษรสีดำนะคะ ติดตั้งให้บนฝากระโปรง ตัดกับตัวรถสีขาวสวยงามแบบนี้เลยค่ะ มาในส่วนชุดแต่งกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้นะคะ เรามีให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สิบ ลายนะคะ อย่างเจ้ารถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกมาเป็นชุดแต่งตัววิกเตอร์นะคะ ซึ่งด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ ให้ความสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้วิกเตอร์นะคะ เป็นแบบโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยค่ะ มาถึงด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ก็เป็นหลังคาดำสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับครอบกระจกสีดำให้คุณลูกค้าด้วย มาพร้อมกับคิ้วกันสาดยาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้สัญลักษณ์ Xpander นะคะ และเบ้ามือจับค่ะ สีดำลายเคฟล่าและสัญลักษณ์ของ Xpander สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดแต่งวิกเตอร์ของเรานะคะ จัดเต็มให้คุณลูกค้าแบบรอบคันนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมชุดแต่งด้านข้างกันบ้างเลยค่ะ ชุดแต่งด้านข้างนะคะ ชุดแต่งสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยดำเส้นแดงนะคะ และสัญลักษณ์โลโก้วิกเตอร์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูชุดแต่งด้านหลังนะคะของเรากันบ้างนะคะ ชุดแต่งด้านหลังวิกเตอร์ของเรานะคะ มีสัญลักษณ์วิกเตอร์แบบนี้นะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ เป็นพื้นสีดำมาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะคะ ตัววิกเตอร์ของเรานะคะ สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นท่อเดี่ยวหรือว่าท่อคู่คุณลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ ตามที่คุณลูกค้าอยากแต่งนะคะ ก็จะได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ มาต่อกันด้วยส่วนด้านหลังภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นพรม หกดี นะคะ สีดำด้ายแดงนะคะ สวยสะดุดตาแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้พรมสีไหนนะคะ ก็สามารถ request สีกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เราติดตั้งเป็นจอเพดานให้คุณลูกค้านะคะ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะเพลิดเพลินตลอดการเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ติดตั้งเป็นจอ Android นะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ สัมผัสง่ายนะคะ เล่นได้ทุกฟังก์ชัน ใช้งานสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Xpander แต่งเต็มแบบนี้นะคะ เรามีโปรให้คุณลูกค้านะคะ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของแต่งสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือคุณลูกค้านะคะจะเพิ่ม Maxing แบบนี้นะคะ ก็จัดโปรให้นะคะ ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของเจ้า New Xpander สองพันยี่สิบสอง ของเราได้แบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามมิตซูเตชอัมพรราชบุรีแฟนคลับ และเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ